เย็นเลยอากาศ เข้ามาแล้วเย็นจ่อยๆ
ถ้าหน้าแล้งไม่มีน้ำนี่มีแต่หน้าฝน
เออ
ถ้าดินเพราะว่าคนแก่หน้าฝนเนี่ยสมบูรณ์
อืม นะอันนี้ก็คือแหล่งธรรมชาติอ่ะ ถ่ายลงไปเรื่อยๆ
คนแก่แต่ก่อนๆเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็กินน้ำตรงนี้เลย
เอามากินนี่เนาะ
มันมีน้ำฝนครับ
แปลว่าโคกป่าซีนี่ก็ มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลผ่านอยู่
สามสาย
สามสาย
สามสายสองสายเหตุสองสาย
เมื่อกี้ขับมาเห็นอีกสายหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ครับผมนายตื้อประชาสลิเป็นประธานป่าชุมชนอยู่ที่นี่เกิดอยู่ที่หนองห้าง
หนองห้าง
ทำงานอยู่ที่นี่ที่นี่ไม่บริษัท
แล้วประโยชน์
ประโยชน์
ที่ชาวชุมชนได้รับจากป่าชุมชนโคกป่าซีมีประโยชน์ทางด้านใดบ้าง
มั นสมบูรณ์หน้าฝนก็คนละอย่างเห็ดออก หาอยู่หากินสบายหน้าฝนนะ
แล้วเป็นไงเห็ดมันเป็นไงเห็ดเรื่องเห็ด
เห็ดเดินที่แล้วเยอะแยะ
เห็ดมันมีเห็ดอะไรบ้าง
เห็ดมันเยอะ ทุกชนิดเห็ดนะ
แล้วท่านเป็นประธานกลุ่มเนี่ยท่านมีแนวทางจัดการ ก <coughs> ลุ่มที่ศึกษาคล้ายๆว่ากลุ่มที่มาเรียนรู้
มันมี
มีกลุ่มไหนบ้างมีนักเรียนมีไหม
นักเรียนมีประถมมัธยม วันเด็กให้ พวกประถมเนี่ยเขาขี่จักรยานออกกำลังกาย
วันเด็ก เออ เออ
ปั่นเลย
เออ
ปลูกป่าเด็กน้อยประถมมัธยมมาปลูกตรงนี้ที่วันที่11ตอนบ่าย
นักเรียน
2 โมงตรงนี้
ปลูกป่า
ปลูกป่า
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
ราชินี
ราชินีเกี่ยวกับวันแม่
อย่างตัวนี้เป็นต้นใช่ไหมตัวนี้
ครับตรงนี้เป็นต้นนี่ไม้สักนี่
อันนี้ไม้สักมีต้นอะไรบ้างที่แถวๆนี้มีไหม
ไม่
ในส่วนของโรงเรียนหนองห้างพิทยา เราได้มี การปลุกจิตสำนึก
อืม
ให้กับเยาวชนของเราเนี่ย
ครับ
ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการ
มา
ดูแล ป่าชุมชนของเราในหลายๆเรื่อง
ในหลายๆเรื่อง
ยกตัวอย่างเช่น การให้นักเรียนเข้าไปศึกษาในเรื่องของนก
ศึกษาเรื่องนก
นะเรื่องนกในโคกป่าซีเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายชนิดและหลากหลายชนิดก็เริ่มที่จะสูญหายไปแล้ว
นก
ในส่วนที่สองก็
จนเจ้าเขา
ศึกษาในเรื่องของกล้วยไม้ป่าที่อยู่ใน
กล้วยไม้
ป่าชุมชนโคกป่าซีของเรา
เข้าไปซื้อ
อืม
เพื่อที่จะหาแนวทางในการนำกลับคืนเข้าไปสู่ในป่า
นกกล้วยไม้
นะครับ ตัวที่สามที่เราได้ศึกษา โดยให้เยาวชนเนี่ยได้นำผลผลิตที่มีอยู่ในโคกป่าซีเนี่ย นำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยการถนอมอาหาร
อืมถนอม
อย่างเช่นในฤดูกาลที่มีเห็ดเยอะ
เออ
เห็ดมันก็จะมากราคาก็จะถูก
เออ
ทีนี้เด็กก็ นำเห็ดนี่มาทำเป็นน้ำพริ
เออ
อืม
กเห็ด นะครับทำเป็นหน่อไม้ถุง
เออ
อัดถุงต่างๆ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญที่ได้จากทรัพยากรที่อยู่ในป่า เมื่อเขาเห็นความสำคัญแล้วเนี่ยเขาก็จะมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์
ครับ
ปีนี้ ปีการศึกษา 2554 โรงเรียนเราก็ได้ทำโครงการคืนยาให้ป่า
คืนยาให้ป่า
คืนยาให้ป่าซี เนื่องจากว่าเราเข้าไปสำรวจแล้วมียาหลายชนิดที่เกิดการ
ยา
สูญหายไป
อ่า
นะครับ แล้วก็จัดทำเป็น2ระยะ
แล้วก็
ระยะที่1ก็เข้าไปสำรวจ
สำรวจก่อน
ระยะที่2เราก็เข้าไปปลูกทดแทน ซึ่งดำเนินการปลูกไปแล้วเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา
ขึ้น ปัญหาเดี๋ยวนี้นะครับก็คือ หลายท้องที่นะครับเข้า มาหาเห็ดหาอยู่หากินในป่าชุมชนโคกป่าซีหนองห้าง
เออ ครับ
แล้วทีนี้ก็ไม่ปฏิบัติตามกฎกติกา
ไม่ปฏิบัติตามกฎ
ครับซึ่งกฎกติกาบอกว่าห้าม ขุดถอนรากเหง้าของพืชสมุนไพรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
เออ เออ แล้ว
อย่างเช่นที่เขานิยมแกงใส่เห็ดนี่ก็
เออ
ใบอ้อบแอบทีนี้เขาไม่เอาใบละทีนี้เขา
เออ เออ ขุดไปเลย
ขุดไปเลย
อืม
เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้านอะไรลักษณะนี้นะครับ
เออ
แล้วก็หัวสมุนไพรต่างๆอะไรลักษณะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ ทางกลุ่มรสทปกับองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายปกครองด้วย ก็คิดว่าหลังจากพี่น้องเสร็จไร่เสร็จนาแล้วก็จะมีการทำประชาคม
ประชาคม
ชาวตำบลหนองห้างเลย
ครับ
ว่าเราจะมีวิธีการใดเพื่อไม่ให้คนต่างถิ่นนี่ เข้ามาแล้วก็ ขุดเง่าขุดอะไรออกไป
โอ้ตัวนี้น่าสนใจเลยที่
ครับครับครับ
จะไอ้ทำประชาคมเนี่ย
ครับครับก็คิดว่าจะทำประชาคมหมดทั้ง
อ่า แล้วก็ให้เป็นแนวปฏิบัติ
9หมู่บ้านเลย ครับครับครับเป็นแนวปฏิบัติครับเป็นอาหารเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์
เป็นแนวปฏิบัติแนวเดียวกันเลย เออ ครับ
แล้วก็ทำให้ ฟ้าฝนชลทานก็เหมือนอย่างที่เห็นแล้วครับเกิดความอุดมสมบูรณ์
เออ อันนี้เด้
เห็ดเขาไข่กับเห็ด
ฤาษี
อันนี้เห็ดเขาไข่จ้ะดอกเป็นดอก
เม็ดสีดำด้วย
ครับ วันก่อน หลาย รู้ เดี๋ยว อยู่บ้านนี่ครับผมมาเรียนหนังสือ อันนี้เด้ครับ เอาละ ที่เมื่อเราวันนี้นะครับ
ก็อยากให้เยาวชนทุกคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่โคกป่าซีของเรา เพราะว่าถ้าเราอนุรักษ์ไว้ได้ก็จะอยู่กับพวกเราไปตลอดไปนะคะ
นานๆเอาก้า
ครับก็อยากฝากถึง เยาวชนทุกคนนะครับ ให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าไม้ที่มีอยู่ เนื่องจากป่าไม้ในเวลานี้เหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับ ก็อยากฝากให้ทุกคน แค่ทำนิดเดียวคือไปปลูกต้นไม้คนละต้น แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการอนุรักษ์
ครับ
ครับ
เอา